gì đấy à thôi kỳ nọng. bà Badu này Badu bà Na ý đi. Na bà đi. bà đúc đi. bà đúc, nhây. Bà đúc đây, đi. Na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  สวัสดีบอแม่พี่น้องเมื่อนี้มาอยู่เพื่อนบอลอนสิไปไปยามโมงครับพี่น้องสบายดีไปว่าน้องคิงไปบ่นี่ยิ้มโอ้ยยิ้มงามสิไปเหมือนี้เราสิไปยามโมงเนาะอยู่หน้าเห็นรถละสบายดีเนเซน สวบสรีพี่รองออกไปเดินทางไปหน้าบอลรอนเนาะมีรถจักไปทางมือหน้าเพิ่สิไปยามม่องพี่รองมาเนี่ยเป็นที่าไปยามม่อง ทางฝนตกไงกับที่เที่ยวยางเนาะทางยางเน,นี่ยไม่แน่ผู้นำถล่มพี่น้องนำแกงขึ้นแห่งดีปลาธุเมื่อวานนี้มันห่อใส่หมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ห่อใส่อยู่ใส่อโอ้กะ ที่ยา,างไปเนอกเหมือ<า>นเดิมเนาะฮะไใส่เด้อไหไใส่เพื่อตัวจอยไปใส่เหือโอ้แต่หมูม่บ้านนี่ขี้เหือไปแต่พี่ว่ะหมู่บ้านนี่ถ่วมแถวนี้พี่นอ้องเลยถ่วมเบิดแถวนี้เมื่อนี้ใครเน่หนามบกล้องเน่ละอากาศสิบไปยำ้ำมองเนาะ นดับหวยพี่น้องขึ้นได้ยี่ดีว่อวานนี่ถ่วมเบิดเนาะนี่เห็นน่องแน่เลยยังแห้งอยู่หนามยังแห้งอยู่ฮะแล้ก็มาหอดเื่อแต่บานนี้เนาะเราจะลงเฮือกัน Ừ. Đông nghe. Đông con mẹ. Đông bay đông bay. Đông đi mà. Đông là cái nhà tôi phụ. Ô. Ờ ờ. ก่ได้แต่ว่ามันบวกลงแห่งนละไรที่พ well, ี่นี่จะเรียนภาษาอั่กฤษไปไปกับไปใครใช้จ่องแต่ว่าบริสุทธิอยั่นฟุ้นหั่อไหวว้นี้ยบต้อเซตต่อนี้ยข้ก็ละกูมีดกูมือกูพ่ะไม้ไอ้ไยกูได้กูนี่

คลองคงอขไ่ตนนี้ยามโมนั่งนี่แหแม่ที่้ยางไรข้าวเอ๋มันเดือกัเพลงเอลข้าวข้าว่หวใบขึ้นไปนอพานามันได้แหงหลนาะใ้ขึ้นไปต่อเนาะ อนนะไอ้ดอนไ้ยางไดโอ้ยน้ำแจ้งพี่น่องเลยเมื่อนี้ยังไข่เนี่ยไหนย่งไหนยันมอนายัานทวงอย่าไเด้วยเาะด้วยน,น,น้ำได้ย่ามาบองนี้มันน้ำ หน่อยมาไปเป็นสช่่อกมาจ้องเหรอโอ้ยในยางน้ำโขกกับพี่น้องมานน้ำห้งหลายทเน ไปน้ำได้น้ำได้ปล่อยลงมาเด้อทกขาเลยยาแก่ขาเด้อทกขาเอายาแก่ขา

จะได้อ้าทุกีน้องปายังได้นี่ปลาซอยปลาซอยอาทุกเข่าได้ไหมตาง่ายหยยบนี่นี่คือขนาดมันนี่ này đây 2 tổ, phun nhang ông bị thang làm phun, phun, đeo, 3 tổ <laughs> ถือดีเนาะนำลงนี้ห้ถอเลยยางเียนมาทางนี้ไปทา้งหก็ได้หรีอว่าหนีไปทงนณะมันอยู่ไกไเนี่ยมากกว่านี้ใช่เกดอรวะู้ดดีพี่น้องซูมเข้าไป

มนมานมันเฮากระสิบริยางนคาไปไก่าร้อนเนาะเพราะว่ามันเป็นให้หน้าเนาะทุกคนบอกอยากเกี่ยบเขาเนาะอยู่อยู่ตามขนาะนอนนี่เนาะเบิ่งไกลเบิ่งเงินยามอยู่ไกลถืออีฬาพี่น้อง มานอีดีใลร้ายโตเลยนี่กระทงงนาเลยนี่น่องพี่น้องแต่ว่าถือน้ำถว่วมมาแล้วมาเรืเอรข้าน้ำโบกอะสิด้กินเขาอยู่ขาหานบรลงกับเมนเปื่อยถิ่มมืดแต่ว่าน้ำนี่กระด้งกลัวมือว่านไรายอยู่ หั่นกะเทียงนาเพิ่นคือปลาดอียอนยนวัวอีรอนปลาดอดยนว่วปลาดัดปลาด ทูพ <segue> uh, um, mm ี hmm. um! um, ่น um, ้องปลาดุกปลาดุกใหญ่ปลาดุกพันปลาดุกพันปลาดุกอันนี้ปลาดุกเขาเลี้ยงแม่นยบออันดูดเนาะยันมันดูดมาเนาะโอ้ตัวมึงใหญ่หนึ่งพี่น้องซ้ำแขนผูป้าโถใหญ่ดี à, tại, tại si nó cái này cái chế là nó <laughs>

ไปไ่พี่น้องจักตอกไปยังเนี่ยนี่ปลาวิไานไทยปลาวินไสยงขี้คุหน่อยใช่ไหมอาเดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วเนาะยามตอนยามยามมองเดียบลอยเดียวย่งางเมื่อบันที่น้อง โอ้ยน้ำร้ายขนาดในปลาร้ายีดีพี่นอ้องเครื่องของมาเนี่ยในปลาร้ายแห้งจนเครื่องของเออไปเดินทางเมื่อนะสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กัไปมามาขอเทืนน่นนะเนาะบ่เน,นี ย่างมองแล้วเรียบร้อยเบื้องปลาที่เ้องไหนได้ดีเนาะเขียนลงไปอาตุกเออเอ้ยปลาลุกใหญ่ได้ใส่ครับใส่ใส่ใส่ถึงว่าใส่ถึงมว่าไงประดุกพันูปละดุกพันคือบาทเนาะปลาดุกพันคือยายเผ็ดขี่มันดูดมาจากเขาเนาะได้ได้เนาะเมื่อกี้เอามึงกินเด้อโอ้ได้ปลาเมื่อกี้นี่ได้ไหม ไอ้เอาเ oh. uh huh. ม Lindsay ื่อวันดอกเอาไว้มีปลาดุกมันเนาะเอาหมเอานะเอาบมกินบมกินปลาดุกโอ้ยอากาศ์เช่เป็นังได้กับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามให้กำลังแห่งใจเนาะติดคลิปแต่ถอนอีเด้อขอบใจ